นางสาวณัฐกฤตาพ่วงตรง สจ.ปูน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ เขต สอง อำเภอสันกำแพง ได้รับการประสานจากเทศบาลตำบลออนใต้ ว่าอ่างเก็บน้ำห้วยจุมปี บ้านป่าห้า หมู่ที่ เก้า มีความตื้นเขินและคับแคบ จึงทำให้กักเก็บน้ำได้น้อยลง ส่งผลกระทบกับชาวบ้านและเกษตรกรในพื้นที่ นายพิชัยเลิศพงศ์อดิศร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ จึงได้อนุมัติเครื่องจักรและเจ้าหน้าที่สนับสนุนการทำงาน เข้าขุดลอก ขยายอ่างเก็บน้ำ ทำให้สามารถกักเก็บน้ำได้มากขึ้น เพื่อบรรเทาปัญหาให้กับประชาชนในพื้นที่ดังกล่าว ได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันจากอ่างเก็บน้ำต่อไป ซึ่งตลอดการทำงานในครั้งนี้ นางสาวณัฐกฤตาพ่วงตรง สจ.ปูน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ เขต สอง อำเภอสันกำแพง ได้ลงพื้นที่ติดตามสนับสนุนการทำงานด้วย
สวัสดีครับ ผมนายกสมศักดิ์วงแก้วแปลงนายกเทศมนตรีตำบลออนใต้ ขอกราบขอบพระคุณท่านนายกพิชัยเลิศพงศ์อดิศรและสจปูนที่ได้ประสานเครื่องจักร เข้ามาในพื้นที่เพื่อที่จะมาขยายอ่างเก็บน้ำห้วยจุมปีบ้านหมู่ที่เก้าตำบลออนใต้อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ในนามของเทศบาลตำบลออนใต้และพี่น้องประชาชนในพื้นที่บ้านป่าห้าหมู่ที่เก้าก็ขอขอบคุณท่านนายกพิชัยและสจปูนไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบพระคุณครับ
ครับผมปหลวงสว่างแปลงหลวงครับหรือปหลวงน้อยครับ บ้านป่าห้าหมู่ที่เก้าตำบลออนใต้อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ผมได้ของงบประมาณขอขอตังอบจนะครับนายก พิชัยเลิศพงศ์อดิศรและผ่านสจปูนนะครับ ว่า ตังอาของเฮาเนี่ยมันตื้นเขินนะครับเนาะเราอยากจะให้ขุดลอกเพื่อมีที่เก็บน้ำเพียงพอกับหมู่บ้านครับ เอาไว้ใจในหน้าแล้งนะครับ ก็ขอขอบคุณสจปูนและก็ท่านนายกพิชัยเลิศพงศ์อดิศรเป็นอย่างมากครับผมขอบคุณครับ
เมื่อได้รับเรื่องร้องเรียนจากทางเทศบาลตำบลออนใต้นะคะ เกี่ยวกับปัญหาอ่างเก็บน้ำห้วยจุมปีที่บ้านป่าห้าหมู่ที่เก้าตำบลออนใต้อำเภอสันกำแพงนะคะ มีความตื้นเขินและมีความแคบสามารถกักเก็บน้ำได้เป็นจำนวนที่น้อยลงนะคะ ตอนนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นำโดยท่านพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้ส่งเครื่องจักรของทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่มาดำเนินการขุดลอกและขยายอ่างเก็บน้ำห้วยจุมปี ดิฉันนางสาวณัฐกฤตา พ่วงตรงต้องขออนุญาตเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนในตำบลออนใต้ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ที่ได้เล็งเห็นถึงความเดือดร้อนและความต้องการของพี่น้องประชาชนและได้ส่งเครื่องจักรขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่มาดำเนินการให้ในครั้งนี้นะคะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ